สวัสดีครับโค้ชเค Fitterminal.com เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าวิธีการไดเอทและการออกกำลังกายส่วนใหญ่ มักจะเหมาะกับผู้หญิงที่มีอายุน้อยๆมากกว่า ซึ่งถ้าเราอายุ 40 ปีขึ้นไปและกำลังเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน หรือว่าอยู่ในวัยทองหรือว่าวัยหมดประจำเดือนแล้ว มันก็อาจจะทำให้เราไม่มั่นใจได้ว่าเราจะสามารถทำได้หรือเปล่า และอาจจะสงสัยว่ามันเหมาะกับคนที่มีอายุเยอะๆเหมือนเราไหม ต่อมาการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนเพศหญิง มันก็อาจจะทำให้ร่างกายเราเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ยกตัวอย่างเช่นอยู่ดีๆน้ำหนักก็อาจจะเพิ่มขึ้นมา เราอาจจะเริ่มรู้สึกว่ามีอาการของกรดไหลย้อนเพิ่มมากขึ้น มีอาการปวดหลังและปวดเข่ามากขึ้น เราอาจจะเริ่มรู้สึกว่านอนไม่ค่อยหลับและเบื่ออาหารเป็นต้นครับ และถ้าเพื่อนๆถามตัวเองตอนนี้นะครับ ผมก็มั่นใจว่าเพื่อนๆก็ยังอยากที่จะมีสุขภาพที่แข็งแรง อยากใส่ชุดสวยๆ และอยากจะมีน้ำหนักที่เหมือนแต่ก่อนตอนสาวๆ เพื่อให้เราภูมิใจและมั่นใจมากขึ้นอยู่ และวันนี้ผมโค้ชเคเลยจะมาแนะนำ 5 วิธีการไดเอทและการออกกำลังกายสำหรับผู้หญิงที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป หรือกำลังเข้าสู่วัยประจำเดือน และอยู่ในวัยทองแล้ว จะมีอะไรบ้างตามมาเลยครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าผู้หญิงอาจจะเริ่มเข้าสู่วัยทองได้ตั้งแต่อายุ 40 ปีขึ้นไป และนักวิจัยก็พบด้วยนะครับว่า 2 ใน 3 ของผู้หญิงที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป จะเริ่มมีอาการต่างๆของวัยทองชัดขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะรู้สึกร้อนวูบวาบในตอนกลางคืน และรู้สึกเหงื่อออกมากขึ้น รู้สึกหงุดหงิดง่ายขี้น้อยใจ และก็อาจจะรู้สึกอ่อนเพลียง่ายเป็นต้นครับ นอกจากนี้ผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนอาจจะเสี่ยงที่จะเป็นโรคอ้วนโรคเบาหวาน และก็โรคหัวใจเพิ่มขึ้นอีกด้วย นั่นเป็นเพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับที่ช่วยปกป้องให้หัวใจแข็งแรง และก็ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลเลวนั้น จะมีระดับต่ำลงเรื่อยๆนั่นเอง ต่อมามวลกระดูกก็จะมีน้อยลง และความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุนก็จะมีมากขึ้นด้วย ซึ่งก็อาจจะทำให้เราทรงตัวไม่ค่อยดี และอาจจะเสี่ยงที่จะกระดูกแตกและก็หักตอนที่เราหกล้มได้นั่นเองครับ นอกจากนี้ร่างกายก็อาจจะมีการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ หรือว่า lean muscle mass ในอัตราที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันก็จะส่งผลโดยตรงต่ออัตราการเผาผลาญพลังงานของร่างกาย และทำให้เรารู้สึกเจ็บตามข้อต่างๆ ได้ โดยเฉพาะเข่าและก็หลังล่างเป็นต้นครับ ดังนั้นเรามาดูวิธีที่จะช่วยให้เรามีหุ่นในฝันให้เราภูมิใจ และมีสุขภาพโดยรวมควบคู่ไปด้วยดีกว่าครับหนึ่งก็คือเราไม่กินอาหารน้อยเกินไป และเน้นไปที่สารอาหารที่มีประโยชน์มากกว่า เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้น จะมีผลต่ออาการต่างๆ ของวัยทองอย่างชัดเจน และงานวิจัยก็พบด้วยนะครับว่าระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ลดลง ก็อาจจะทำให้ร่างกายผู้หญิงเริ่มสะสมไขมันหน้าท้องมากขึ้นเรื่อยๆ และน้ำหนักนะครับก็อาจจะดีดขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วโดยที่เราไม่รู้ตัว งานวิจัยที่มีผู้เข้าร่วมทดลองเป็นผู้หญิงเกือบ 18,000 คนพบว่าการลดน้ำหนักประมาณ 5 กิโลกรัมหรือประมาณ 10%ของน้ำหนักตัว อาจจะช่วยลดอาการต่างๆ ของวัยทองได้ โดยเฉพาะอาการร้อนวูบวาบในตอนกลางคืน อาการนอนไม่หลับและก็อาการเบื่ออาหารเป็นต้นครับ แต่การลดน้ำหนักนะครับเพื่อนๆควรทำแบบค่อยเป็นค่อยไป และเน้นกินอาหารที่เป็นธรรมชาติให้มากขึ้นก่อนดีกว่า เพื่อให้ร่างกายเราได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้น โดยเฉพาะโปรตีนและเส้นใยอาหาร และงานวิจัยก็ยืนยันมาด้วยนะครับว่าการที่ผู้หญิงกินอาหารน้อยเกินไป มันก็อาจจะทำให้ร่างกายเราเสี่ยงที่จะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อและมวลกระดูกมากขึ้นกว่าปกติ ซึ่งก็จะส่งผลโดยตรงต่ออัตราการเผาผลาญหรือว่า metabolic rate และเพิ่มความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุนอีกด้วยนั่นเองครับ 2 ก็คือเริ่มฝึกกินอาหารแบบ High Protein และ Low Carb Diet งานวิจัยหลายชิ้นสรุปมาตรงกันนะครับว่าการกินอาหารแบบ Low Carb Diet ที่เราจะกินคาร์โบไฮเดรตให้ได้ประมาณวันละ 100ถึง150 กรัม อาจจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการลดไขมันหน้าท้องสำหรับผู้หญิง และงานวิจัยก็พบด้วยนะครับว่าผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนที่กินอาหารแบบ Low Carb Diet เป็นเวลา 6 เดือน จะสามารถลดน้ำหนักได้มากถึง 9.9 กิโลกรัม สามารถลดไขมันในร่างกายได้มากถึง 27.5% และขนาดรอบเอวก็ลดลงไปมากถึง 3.5 นิ้วอีกด้วยครับ 3 ก็คือเริ่มออกกำลังกายบ่อยขึ้น มันเป็นเรื่องปกติมากๆครับที่พอเรามีอายุมากขึ้น เราก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยง่ายและไม่อยากออกกำลังกายเลย แต่งานวิจัยก็พบนะครับว่าการออกกำลังกายโดยเฉพาะการเล่น weight training เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากๆสำหรับผู้หญิง โดยเฉพาะเพื่อนๆที่อยู่ในวัยหมดประจำเดือน นั่นเป็นเพราะว่าการเล่น weight training จะช่วยเพิ่มความสามารถในการทรงตัว เพิ่มมวลกระดูกและก็เพิ่มมวลกล้ามเนื้อควบคู่ไปด้วยนั่นเองครับ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะเริ่มจากการทำท่าที่ใช้แค่น้ำหนักตัวหรือว่า body weight exercise หรือว่าใช้ยางยืดหรือว่า resistance band เพื่อเพิ่มแรงต้านก่อนก็ได้ครับ นอกจากนี้เราก็ควรเสริมด้วยการออกกำลังกายแบบ cardio ด้วย โดยเฉพาะการปั่นจักรยาน การว่ายน้ำและการเดินเร็ว เพื่อเพิ่มความสามารถของร่างกายในการเผาผลาญพลังงาน และช่วยให้ปอดและก็หัวใจแข็งแรงนั่นเองครับ ดังนั้นนักวิจัยจึงแนะนำว่าผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน ควรออกกำลังกายทั้ง2แบบควบคู่ไปพร้อมกันดีกว่าครับ 4 ก็คือหาวิธีคลายเครียดให้เป็น นั่นเป็นเพราะว่าพอร่างกายผู้หญิงมีความเครียดมากขึ้นนะครับ ระดับฮอร์โมนเครียดหรือว่าระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลก็อาจจะมีระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งงานวิจัยพบนะครับว่าการที่ระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลมีระดับสูงขึ้นนี้ มันก็อาจจะทำให้ร่างกายผู้หญิงเริ่มสะสมไขมันที่หน้าท้องมากขึ้นเรื่อยๆได้ และนี่ก็คือเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่แนะนำให้เราเล่นโยคะ นั่งสมาธิ และหายใจเข้าออกลึกๆบ่อยๆ มากขึ้น เพื่อที่จะลดความเครียดที่อาจจะเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวนั่นเองครับ 5. กินอาหารที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น ผมอยากย้ำตรงนี้อีกทีนะครับว่าถ้าเราเน้นกินอาหารที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นเรื่อยๆ เราจะสามารถกินได้เยอะมากๆ โดยไม่ต้องกลัวอ้วน เพราะว่าอาหารเหล่านี้จะให้พลังงานแคลอรี่ต่ำมาก ยกตัวอย่างเช่นเนื้อสัตว์ติดมันน้อย 1 กรัม อาจจะให้พลังงานแคลอรี่แค่ 1 แคลอรี่เท่านั้นเป็นต้นครับ ซึ่งสารอาหารแรกที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆเริ่มกินมากขึ้นก็คือโปรตีน เพราะงานวิจัยยืนยันมาเลยครับว่าโปรตีนจะช่วยลดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อที่อาจจะมีมากขึ้นเมื่อผู้หญิงมีอายุมากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้โปรตีนยังจะช่วยให้เราอิ่มท้องนานขึ้น และลดความอยากอาหารลง ซึ่งก็จะส่งผลดีต่อการลดน้ำหนักและก็ลดไขมันในระยะยาวนั่นเองครับ อาหารโปรตีนสูงที่แนะนำก็จะมีไข่ปลาทะเลเนื้อสัตว์ติดมันน้อย และพืชตระกูลถั่วต่างๆ เป็นต้น และถ้าเพื่อนๆกินอาหารโปรตีนสูงมากขึ้นนะครับเราก็อาจจะรู้สึกว่ามีความกระหายน้ำมากขึ้น ดังนั้นเพื่อนๆก็ควรดื่มน้ำให้มากขึ้นให้ได้ประมาณวันละ 2 ลิตรต่อวันเป็นอย่างน้อยครับ อาหารกลุ่มที่ 2 ก็คือผักและผลไม้ เพราะจะมีวิตามินและก็แร่ธาตุสูง และแถมยังมีพลังงานแคลอรี่น้อยด้วย งานวิจัยก็พบด้วยนะครับว่าการกินผักและผลไม้มากขึ้น อาจจะเข้าไปช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังต่างๆ โดยเฉพาะโรคอ้วนและก็โรคหัวใจ ที่ผู้หญิงที่มีอายุมากขึ้นจะเริ่มมีความเสี่ยงมาก นอกจากนี้การกินผักและผลไม้มากขึ้น ยังจะเข้าไปช่วยลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุนอีกด้วย ดังนั้นเพื่อนๆควรเริ่มกินผักมากขึ้นเยอะๆดีกว่า โดยไม่ต้องนับแคลอรี่หรือว่าจำกัดปริมาณ และผลไม้นะครับเราควรเน้นกินผลไม้สดดีกว่า เราควรกินผลไม้ให้ได้ประมาณ 3-5 เสิร์ฟต่อวัน และควรกินหลังอาหารภายใน 30 นาที และก็ 1 เสิร์ฟนะครับจะเท่ากับประมาณ 1 ลูกเทนนิสนั่นเองครับ 3 ก็คืออาหารที่มีแคลเซียมและวิตามินดีสูงๆ นั่นเป็นเพราะว่าแคลเซียมและก็วิตามินดีนะครับมีส่วนสำคัญมากๆต่อสุขภาพโดยรวมของกระดูกที่แข็งแรง ดังนั้นเพื่อนๆควรเริ่มกินอาหารที่มีวิตามินดีและก็แคลเซียมสูงๆควบคู่ไปด้วย ยกตัวอย่างเช่นไข่ปลาทะเลและก็อาหารที่เพิ่มวิตามินดีและก็แคลเซียมไปด้วย โดยเฉพาะชีสและก็นมนั่นเองครับ ต่อมาถ้าเราสังเกตว่าร่างกายเราได้รับสารอาหารเหล่านี้น้อยเกินไป เราก็ค่อยหาซื้ออาหารเสริมวิตามินดีและก็แคลเซียมมาเสริมก็ได้ครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่าเมื่อเรามีอายุมากขึ้น ร่างกายเราก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง โดยเฉพาะระดับฮอร์โมนและก็น้ำหนักตัว แต่การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติที่ทุกคนต้องเจอ และมันก็ไม่ได้แปลว่าเราป่วยหรือว่าร่างกายเราผิดปกติ และมันเป็นเรื่องปกติมากครับที่เราอาจจะรู้สึกสับสนเครียด และไม่เข้าใจตัวเองได้ระหว่างที่กำลังเข้าสู่วัยทอง หรือว่าในช่วงแรกๆของวัยหมดประจำเดือน ประเด็นก็คือขอแค่ให้เพื่อนๆเริ่มมีสติ เริ่มฟังและก็สังเกตร่างกายเรามากขึ้น และเริ่มรักตัวเองให้ถูกวิธี เช่นเริ่มค่อยๆ ปรับตามคำแนะนำดีๆในคลิปนี้ เราก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้น และเราก็จะมีความสุขดีใจและก็มั่นใจได้เหมือนเดิมครับ ถ้าเพื่อนๆยังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการลดไขมันและการออกกำลังกายที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันให้ตัวเองภูมิใจภายใน 3-6 เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยและก็ปรึกษากันก่อน ถ้าเคมีเราตรงกันนะครับผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะสำหรับ episode นี้ผมโค้ชเคขอตัวก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ